นี่ครับเราจะมาเข้า Pop Mart กัน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราต่อคิวก่อน คนเยอะมากทุกคน คนเยอะมาก นี่ผมพาลาบูบูมาเที่ยวด้วย พาลาบูบูมาเที่ยวด้วย เดี๋ยวเข้าไปแล้วนะ รอแป๊บ วันนี้เรามาที่ Pop Mart เซ็นทรัลเวิลด์นะ เดี๋ยวกำลังจะเข้าแล้ว แป๊บนึง เฮ้ย เข้าได้ยัง เข้าได้ยังวะ เราเข้ามาแล้วนะทุกคน โอ้โห อุ้ย มีอะไรเต็มเลยอะ สวีทบีม
สวีทบินนี่มี
อะไรเต็มเลยอ่ะ โอ้โห
น้องคะ
อะไรเต็มเลยเนาะ อ้าว
โซทุกอย่างเลยครับ
อะไรเต็มเลยเนี่ย โอ้โห เต็มเลย อืม
อ๋อนี่ไงนี่ไง
รถบัมป์ สวมมันหมดทุกอย่าง สวมหมดทุกอย่างทุกคน สวมหมดทุกอย่างเลยอะ โอ้โห
ยืนรอไว้นะเดี๋ยวแม่ไปดูข้างนอก
ฮะ อะไรนะแป๊บนึงนะ
มีราคาไหม
อะไร
แฟนคลับมีราคาสามสิบ
เออ มีคายเบบี้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงไป เออ เอาไปดิ โอเค แป๊บนึงนะ โห มีบูฟุตด้วย นี่ โอ้โห น่ารัก นี่มีบูเยลลี่ด้วย โอ้โห น่ารักอะแต่โซเอาหมดเลยอะโซเอาโซเอาฮะ
ครูไปจุกของนู้นไปเต็มกล่องนะแฟนคลับอะ
เออ
ไปตัวไหน
เอาตัวไหนดีเว้ยเอาตัวไหนดีเว้ย เอาตัวนี้ไปเลย นี่ อันแรกเลย โอ้โห หมด โซเอาโซเอา โซเอาหมดเลยเนี่ย
กูถ่ายคลิปให้มันดีๆที่ไหน
โซเอาหมดเลย โอ้โห ตัวน่ารักน่ารักเต็มเลยโซเอา ตาบูบูก็โซเอาโซเอาไปเลย
นี่ครูคุยยืนตรงคู่นี้คู่นี้ของไหม
นี่ส
ไม่มี
ปอนบู
สับคอนบู โอ้โห
เนี่ยเปล่าเอาสปอนบ๊อบเปล่า
ไม่เอา โอ้โห โอ้โห เต็มเลยอ่ะ นี่ แล้วก็ เต็มเลยอ่ะ
เอาสักตัวไหมนะคุณนะ
ไปกันต่อไปกันต่อแป๊บนึง ไป
กระปับถ่าย
ไปกันต่อไปกันต่อ แป๊บนึงนะ เอาอะไรดีมากอุ้ย ดูเร็ว
ตามถ่ายใช่ไหม
เดี๋ยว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 ถ่าย โอ้เฮ้ยมีอะไรเต็มเลยอ่ะ โอ้โห เราต้องจัดยกบล็อกไปแล้ววะ อะไรดีเนาะ สายตาพิฆาต เฮ้ย ผมไม่ได้เลย เต็มเลยอะ
อ้าวแล้วเขาคนดูเขาเห็นอะไรน่ะ
ไปหนึ่ง กระดูไง เฮ้ยอันนี้น่ารักว่ะ อันนี้ไม่โคตรน่ารักเลยว่ะ ไหนวะอู้
ครู
น่ารัก
ครูก็สลับกล้องแล้วก็ถ่ายนี่ดิเขาจะได้เห็นด้วยนะ
มันตลับไม่ได้
มาตาม
ปักหนึ่งนะ
มาปามถ่ายคลิปให้มาครูมา
เดี๋ยว เฮ้ยตัวนี้น่ารักอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
น่ารักว่ะ
อ่ะน้าปามถ่ายคลิปให้อ่ะจะคุยอะไรก็คุยเลยนะเดี๋ยวน้าปามส่งให้
นี่ มากันต่อ ไปดีนะไปกันต่อไปกันต่อเลย โอ้ เอาอะไรดี
แม่จุ่มอันนี้มาได้
นี่ฮะจุ่มอันนี้มา ของต้องมี ของต้องเอาเลย อ่า คือพูดคำเดียวโซเอาหมดเลย โซเอาหมดเลยใช่ไหม งั้นให้เข้ามาดูเลย งั้นให้เข้ามาดูของ โซเอาหมดเลย โซเอาหมดเลยอ่ะโอ้โห
ป๊อปบินก็ไม่มีภูป๊อปบินมีแต่ตู้
โอ้โห เรียบร้อย
ตัวหลุดเดี๋ยวเป็นกระจายเนาะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ขายตัวใหญ่ๆนะเนาะ
ต่อคิวมาไม่มีอะไรเลย
เนี่ยป๊อปบินมีแต่ตู้
มีอะไรจะบอกผู้ชมไหมครับ
คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เข้ามาคือไม่มีอะไรเลยโซเอาหมดเลย อืมโซเอาหมดเลยเนี่ย ไม่ไหวอะ แม่หรือจะเอานี้ดี
อะไรอ่ะ
นี่ กูชอบตัวนี้ แป๊บนึงนะทุกคน ตัวนี้น่ารักนะเนี่ย
อันนี้คืออะไรครับ
นี้
คริสต์มาสเหรอ
อะไรวะเนี่ย เออคริสต์มาสน่ารักด้วย โหน่ารักอะยังไม่โซเอาเลยเนี่ยยังไม่หมดสักกล่อง แป๊บนึงนะครับ แม่
ก็ไม่มี
เรื่องนี้
ฮะ
มันน่ารัก สามร้อยกว่าบาท
เอาอะไรครับเนี่ย
จะเอาอะไรดีเนี่ย ไม่มีอะไรเลยอะ ก็อยากได้เมื่อกี้ มันกลับดีกว่าซัวหมดเลย หมดหวังแล้วเรา
คืออะไร เอา
หมดหวังแล้วแม่ไม่มีอะไรเลย มีแต่สปองบ็อก ไม่มีอะไรเลยอ่ะ วันนี้ขอลาก่อนนะไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวจะไปเจอกัน เดี๋ยวไปแกะกล่องอีกทีนะครับโอเค
จะซื้ออะไรกัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับไปที่บ้าน เดี๋ยวกลับไปแกะก่อน